สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเกษตรในจอขอจองในใจ อยู่กับผมบอลนิสิตจากคณะเกษตร ภาควิชาส่งเสริมและนิเทศศาสตร์เกษตรครับ ในวันนี้เราก็มาอยู่กับผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้ความรู้กับเราในเรื่องโยเกิร์ตนมแพะกันนะครับพี่นุกครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ต้องขอให้พี่นุกแนะนำตัวให้พวกเราได้รู้จัก หน่อยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่นุกนะคะ นางสาวภาวินีจำปาคำ นักวิทยาศาสตร์สังกัดโครงการจัดตั้งภาควิชานวัตกรรมอาหารปลอดภัย คณะเกษตรกำแพงแสน ก่อนอื่นต้องขอยินดีต้อนรับเข้าสู่กลุ่มอาคารแปรรูปเกษตรและอาหารนะคะ ที่เราอยู่กันตรงนี้จะเป็นห้องผลิตของอาคารแปรรูปนมและผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรค่ะ
ครับ ครับผมพี่นุกครับผมรู้มาว่าโยเกิร์ตเนี่ยวัตถุดิบหลักก็คือ ทำมาจากนมวัวใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็นค่ะ อาจจะเป็นนมทางเลือกอื่นนะคะ อย่างเช่นนมแพะหรือว่านมควายก็ได้ค่ะ
อืม อืมแล้วในที่เรานำมาทำวันนี้เรานำนมอะไรมาทำครับ
วันนี้จะเป็นนมแพะค่ะ
อืม แล้วก่อนที่เราจะไป ดูขั้นตอนการทำนะครับเราก็ต้องมารู้จักวัตถุดิบกันก่อน ขอให้พี่นุกได้แนะนำวัตถุดิบให้พวกเราได้รู้จักหน่อยครับ
ค่ะสำหรับวัตถุดิบนะคะในการทำโยเกิร์ตนมแพะนะคะ วัตถุดิบหลักเลยก็จะเป็นนมแพะค่ะ ถัดมาก็จะเป็นน้ำตาล
ครับ
นมผง เจลาติน
อืม
แป้งข้าวโพด และเชื้อโยเกิร์ตค่ะ
ครับ ผมขอถามได้ไหมครับว่าแป้งเจลาตินแล้วก็นมผงเนี่ยเราเอามาช่วยอะไรครับ
ในส่วนของนมแพะนะคะ เวลานำมาทำโยเกิร์ตอะค่ะตัวลักษณะโยเกิร์ตที่ได้เนี่ยจะมีลักษณะเหลวแล้วก็อ่อนกว่านมโคที่นำมาทำโยเกิร์ตนะคะการใส่นมผงเจลาตินและแป้งข้าวโพดนะคะ
ครับ อืม
จะเป็นตัวช่วยในการเสริมสร้าง
ครับ อืม
โครงสร้างให้โยเกิร์ตนมแพะเนี่ยมีความแข็งแรง เวลาที่เราตักรับประทานนะคะ
ครับ
จะมีลักษณะ spoonable นะคะ ก็คือเป็นรูปช้อนแล้วก็สวยงามค่ะ
อ๋อครับผม ถ้างั้นเดี๋ยว ผมขอให้พี่นุกช่วยอธิบายวิธีการทำสักเล็กน้อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ สำหรับวิธีการทำโยเกิร์ตนมแพะนะคะ ก็จะต้องใช้นมแพะนะคะ
ครับ
ตั้งบนไฟนะคะ แล้วก็ควบคุมอุณหภูมิที่ 60 องศานะคะ แล้วก็เติมส่วนผสมนะคะ
อืมครับ
อย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะ ลงไปในหม้อนะคะ แล้วก็คนจนกระทั่งละลายค่ะ
อืม
จากนั้นนำมากรองละเอียดนะคะ
ครับ
เพื่อที่ ผลิตภัณฑ์สุดท้ายนะคะ ที่เป็นโยเกิร์ตของเราเนี่ยจะได้มีเนื้อเนียนละเอียดนะคะหลังจากนั้นพอเรากรองเสร็จแล้วค่ะ
อืมครับ
เราจะไปทำการฆ่าเชื้อโดยการพาสเจอร์ไรซ์ค่ะเมื่อเราพาสเจอร์ไรซ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาลดอุณหภูมิลงนะคะ
อืม
ให้เหลือประมาณ 42 องศา เพื่อที่เราจะได้เติมเชื้อโยเกิร์ตที่เราต้องการให้เป็น
ครับ
starter นะคะก็คือเชื้อตั้งต้นในการทำให้เกิดเปลี่ยนจากน้ำนมนะคะเป็นโยเกิร์ตอย่างที่เราต้องการค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำไป
อืม
เข้าตู้บ่มนะคะเป็นเวลา
ครับ
4 ชั่วโมงค่ะถึงจะได้เป็นโยเกิร์ตพร้อม ถึงจะได้เป็นเนื้อโยเกิร์ตค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นโยเกิร์ตที่เราได้จากตู้บ่มเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากบ่มเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำไปเข้าตู้เย็นนะคะเพื่อให้โยเกิร์ตอะค่ะเซตตัวนะคะหลังจากนั้นเราจะนำมาตักเสิร์ฟใส่ถ้วยได้เลยค่ะ
อืม ครับผม
อันนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะโยเกิร์ตนะคะถ้าเป็นโยเกิร์ตนมแพะนะคะอย่างที่บอกว่าจะมีเนื้อสัมผัสที่ค่อนข้างเหลวแล้วก็อ่อนกว่าโยเกิร์ตนมโคนะคะ ค่ะเราจะตักใส่ ประมาณ 3/4 ของถ้วยนะคะแล้วก็ปิดฝาค่ะถ้าชอบแบบ มีส่วนผสมของแยมนะคะก็สามารถเติมแยมบลูเบอรี่นะคะอันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะเติมแยมบลูเบอรี่นะคะหรือว่า
อืม
แยมสตรอเบอรี่ที่ก้นถ้วยก่อนแล้วค่อยเติมโยเกิร์ตเข้าไปได้ค่ะ
ครับเราก็จะได้ผลิตภัณฑ์ออกมาหน้าตาน่าทานอย่างนี้นะครับ พี่โนครับโยเกิร์ตเนี่ยมีรสชาติอะไรบ้างเหรอครับ
ค่ะสำหรับโยเกิร์ตนมแพะนะคะจะมีทั้งหมด3รสชาตินะคะจะมี 1รสธรรมชาติค่ะ2รสบลูเบอรี่และ3รสสตรอเบอรี่ค่ะ
ครับ นอกจากเราจะมีโยเกิร์ตแล้วเรายังมีนี่ นมพาสเจอร์ไรซ์ที่มาจาก
นมแพะค่ะซึ่งเป็นนมแพะไร้กลิ่นนะคะจากฟาร์มเกษตรกรเครือข่ายของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
ครับผมพี่โนครับถ้าเกิดหากใครอยากสั่งซื้อหรือว่าอยากอบรมเรียนคอร์สนี่สามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
ค่ะสำหรับถ้าหากท่านใดสนใจนะคะติดต่อ ซื้อผลิตภัณฑ์นะคะสามารถซื้อได้ที่กลุ่มอาคารแปรรูปสินค้าเกษตรและอาหารนะคะคณะเกษตรกำแพงแสนค่ะ
ครับ
หรือ สินค้านะคะมีวางจำหน่ายนะคะที่สหกรณ์ร้านค้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนและร้าน KU Premium นะคะที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนะคะถ้าท่านใดที่สนใจนะคะติดต่อในเรื่องของวิชาการเรื่องเกี่ยวกับนมแพะนะคะหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ
ครับ ครับ
สามารถติดต่อเข้ามาที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศศิธรนาคทองค่ะซึ่งจะขึ้นที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรติดต่อไว้ให้นะคะ
ครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่นุกมากนะครับที่มาให้
ขอบคุณค่ะ
ความรู้เกี่ยวกับโยเกิร์ตนมแพะและใน EP หน้าเกษตรในจอขอจองในใจเราจะไปถ่ายทำกันที่ไหนเชิญติดตามชมตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย